เหตุการณ์ที่กาฬสินธุ์ครับ มีเด็ก3 คนมาเล่นน้ำตกแล้วเกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วออกมาไม่ได้ โอ้เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยฮะ
น้ำตกผาลี่ค่ะอยู่ที่บ้านโคกกว้างตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จของกาฬสินธุ์เด็ก3คนติดอยู่ไปเล่นน้ำตก กลับขึ้นฝั่งไม่ได้นะคะเด็กผู้หญิง1เด็กผู้ชาย2จุดนั้นมันเหมือนเป็นร่องน้ำตามโขดหินนะคะแล้วมันก็จะมีน้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขาภูพานตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเนี่ยคือเด็กเนี่ยหลบอยู่หลังซอกโขดหินน้ำก็มาอย่างแรงแล้วสีก็ขุ่นนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะคะที่สุดแล้วกู้ภัยใช้เชือกโรยตัว แล้วก็เอาเด็กทั้ง3คนขึ้นมาจากน้ำตกได้อย่างปลอดภัยเด็ก3คนบอกว่าตอนที่มาเล่นน้ำฝนมันยังไม่ตกแรงนะคะแต่พอเล่นน้ำกันสักพักหนึ่งน้ำป่ามันหลากลงมาค่ะโชคดีนะที่ร้องขอความช่วยเหลือแล้วชาวบ้านเขาออกมาหาของป่าตรงจุดนั้นได้ยินพอดีค่ะ
นั่นแหละฮะ
เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ปลอดภัยแล้วเป็นอุทาหรณ์จริงๆเรื่องอย่างนี้เนี่ยประมาทไม่ได้เป็นอันขาดจริงๆนะฮะโดยเฉพาะหน้าน้ำ
ค่ะ